หลวงตาคะญาติธรรมบอกว่าไปสถานที่โบราณค่ะรู้สึกว่ากลัวจับใจเลยค่ะสวดมนต์แล้วก็รีบออกเราจะมาสวดมนต์ที่นี่นึกได้กลางทางชวนสิ่งที่เรากลัวมาด้วยค่ะเขาจะมาได้ไหมคะ
ทำไม แสดงว่าเราไม่เคยโดนใครกระทืบมาในอดีตนะ จนกลัวนะเข้าไปแล้วกลัวแสดงว่าอดีตมีอดีตนะ มันเป็นไปไม่ได้เราล่างๆเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันกลัว มันแสดงว่าจิตเราอะ เคยอยู่ที่นั่น แต่เราไม่รู้เราอยู่ในสภาพไหนแสดงว่า โดนทำร้าย อย่างที่เกิดความกลัว สายใยไง มันเป็นสายใยไง
แล้วเวลาเราชวนเขามาสวดมนต์ค่ะเขาจะกลับได้ไหมคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปที่นั่นแล้ว
เขาเป็นวิญญาณนะฮะ ไม่ต้องไปเชิญเขากลับหรอก <laughs> เขาไปเอง พวกเทวดาพวกผม <laughs> เอาเชิญเทวดากลับไม่ได้ไปเชิญเขาหรอก บางทีเขาไม่ได้มาด้วยซ้ำไปเขาอยู่วิมานนู่นน่ะ เขาเห็นเราอยู่แล้ว เขาน้อมมาหาเรายังได้นะรู้เราไปทำอะไร เพราะมันเป็นวิญญาณเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นอธิสมรกาย เป็นกายละเอียดมันออกจากกายหยาบแล้ว ยิ่งเทวดาหรือพรหมเนี่ยโอ้ย <laughs> เขาเห็นเราอยู่แล้วเรามีประโยชน์ที่ไหนเขาก็น้อมมากับเราที่นั่นแล้ว
หลวงตาคะญาติธรรมบอกว่าได้รับพระประคำที่ได้รับจากที่นี่ค่ะเมื่อปีก่อน ในการถวายพระป่าไม่มีประมาณครั้งที่2ค่ะสวดมนต์มาตลอดค่ะสวดบ้างไม่สวดบ้างสังเกตที่พระอีกครั้งหนึ่งค่ะเหมือนมีเพชรเม็ดเล็กๆค่ะกระจายที่องค์พระ และช่วงหลังก็ฝันเห็นหลวงตาม้า3 ครั้งค่ะล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนฝันว่ามาสวดมนต์กับหลวงตาที่นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเลิกงานค่ะหนูสวดมนต์ออนไลน์พร้อมหลวงตาไม่ทันขับรถไปหรือทำงานไปภาวนาในใจหรือสวดออกเสียงเบาๆได้ไหมคะ
ก็ดี ได้ สมัยหลวงตาทำงานก็สวดอยู่แล้ว
บุญจะได้เหมือนกันไหมคะ
เวลากินข้าวอาบน้ำ เวลาเดินทางไปนั่งรถไป ก็สวดฮะ ถ้าไม่สวดไม่มาถึงจุดนี้หรอกนะ พระหลวงปู่ท่านบอกว่าพุทธมนต์นะ มันเลี้ยงชีวิตเองได้เลย ใหม่ๆก็ไม่เชื่อหรอกนะ เราเริ่มสวดใหม่ๆท่านบอกเองก็พิสูจน์ไปเรื่อยๆดิ มันก็มีการพิสูจน์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอพิสูจน์ได้มันก็ไม่หยุดแล้ว ไม่เรียนด้วย ไม่เรียนต่อด้วยสวดมนต์อย่างเดียวนะ ท่านบอกเองรวยแน่นอนนะ ในอนาคตเองเป็นใหญ่ ทุกภพทุกชาติเพราะว่าเองทำในชาติเนี้ย เพราะว่าชาติเนี้ยนะมันไปยาวเลย มันไปหลายอสงไขยนะทุก ไปหลายกัปนู่นนะ เพราะเองเอาจริงนะชาตินี้เอาจริงนะ ท่านถึงบอกว่า เอามันจริงๆว่าชาติเนี้ยอย่าไปเละเทะเลย <laughs> ตอนที่เจอท่านท่านก็ขู่แล้ว เองกับข้าเวียนว่ายตายเกิดไม่ต่างกันหรอก ชาติก่อนๆนะเวลาเขาเข้าวัดเองก็ไปนะเองไปเลยวัดไป ไอ้คนอื่นเขาอยู่วัดเองก็ไปเลยวัดไปไปเที่ยวไปอะไรซะ มันก็เลย ความเคยชิน ในการเวียนว่ายตายเกิดมันก็เลยต่างกันท่านบอก มันต่างกัน แต่การเวียนว่ายตายเกิดเท่ากัน อายุไม่เท่ากันคือกรรม ประมาณนี้แหละ ทำไมจะไปตื่นเต้นอะไรโลกเนี้ยไม่ใช่ของใครหรอก เองไม่ใหญ่ชาตินี้เองก็ใหญ่ชาติหน้าได้ ถ้าเองใหญ่ชาติหน้าได้เองก็ใหญ่ทุกชาตินู่นนะ สมบัติประกันชม เอาสวยๆก็ได้ เอาสำเร็จที่ใจอะเอาหล่อยังไงก็ได้ใจสั่งเนี่ยหล่อแน่นอนสวยแน่นอนนะ เอาสวยชาตินี้กันแล้วกัน อยู่กับพระนะพระอยู่กับเราเนี่ยคนมองเห็นเขาก็รู้สึกดีแล้วล่ะ
หลวงตาคะเวลาที่เราไปสวดปรับภพภูมิให้สถานที่ต่างๆค่ะน้ำตาเราจะไหลค่ะจะทำยังไงให้น้ำตาไม่ไหลคะ
โอ้ไม่ยากหรอกลืมตาสวด อย่าไปหลับตา เอาจริง มันมีวิธีแก้อยู่นะ ลืมตาสวดนะ ลืมตาแผ่มองไปก็แผ่ไปสวดมนต์ไปแผ่ไป ถ้าลืมตาแล้วน้ำตายังไหลอยู่ ต้องหาสาเหตุแล้วล่ะ
หลวงตาคะถ้าเกิดว่าเราตายแล้วค่ะวิญญาณออกจากร่างแล้วเราจะจำญาติพ่อแม่พี่น้องได้ไหมคะ
โอ้ยเทวญาติชาตินี้นะ ญาติในอดีตรู้หมดแหละ แล้วกรรมที่ตัวเองทำไว้ในโลกเนี่ยรู้หมดแหละ ไปขี้ไว้ที่ไหนรู้หมดแหละ เพราะมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ แต่เรามีรูปมีนามมีกายมีใจ มันตัวปิดกั้นเลยเนี่ย ยิ่งปัจจุบันเนี่ย ปิดกั้นหนักแล้วอยู่โลกล้วนๆเนี่ยไม่หยุดมันเลยเนี่ย โอ้ อยากนะ ไม่รู้ว่าตายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย เพราะไม่หยุดไง ไม่อยู่ทางโลกมั่ง การจะหยุดคือการสวดมนต์ภาวนา การมาฝึกกรรมฐานคือการพัก ไม่ใช่ไปพักก็คือไปเมืองนอกไปทะเลนะไม่ใช่ อันนั้นไปเพิ่มการบันทึก <laughs> บันทึกทางตาหูจมูกลิ้นกาย มาพักคือมาอยู่เนี่ยมาสวดมนต์เนี่ยคือพักละ พอสวดเพลินแล้วมันก็หยุดแล้วมันพักแล้ว
แล้วเมื่อเวลาที่เราตายไปแล้วเราจะจำตอนที่เราเป็นคนได้ไหมคะ
จำไม่ได้ได้ยังไงอ่ะ ก็ผีมันจะคนนะ จำแม้กระทั่งญาติในอดีตนู่นนะ ถ้าเจอกันมันก็จำได้ เจอในโลกมันจำได้ว่า เคยเป็นมีบุญคุณต่อกันอะไรประมาณเนี้ยเพราะนั้นเวลาเราไปแผ่ไปอะไรเนี่ย วิญญาณเนี่ยบางครั้งมันเป็นญาติเราในอดีตเขาช่วยเราได้นะ ช่วยตามกำลังที่เขามีนะ
หลวงตาคะแล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่ฆ่าสัตว์ใหญ่ค่ะเลี้ยงแขกในบ้านในงานบุญบ้านค่ะลูกหลานต้องเป็นทายาทกรรมนั้นด้วยไหมคะ
แน่นอนนะสายใยแห่งกรรม กินด้วยกันก็มีกรรมด้วยกันนะ คนที่รอดคือคนฝึกกรรมฐานแผ่ให้สัตว์ตัวที่มันกินนั่นแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าลูกหลานพยายามห้ามแล้วแต่ท่านไม่สนใจและกรรมนั้นจะส่งผลถึงใครบ้างคะจะส่งผลอย่างไรคะ
ส่งผลถึงคนไม่เชื่อ <laughs> คนที่เชื่อเขาก็ฝึกหนีเอาตัวรอด
วิธีการหนีก็คือให้สวดมนต์ภาวนา
ถูกนะ หนีขึ้นพรหมนะ เป็นชั้นที่ไม่มีเพศ เป็นชั้นที่อยู่คนเดียว อยู่วิมานคนเดียว เป็นชั้นที่อารมณ์เบา เป็นชั้นที่อารมณ์ ไม่รำคาญ ถึงรำคาญก็ไม่นาน เป็นชั้นที่ต้องผ่าน คนที่จะเกิดหรือไม่เกิดต้องผ่าน คำว่าไม่เกิดคือ จะไปนิพพานหรือจะไม่เกิดเนี่ยต้องผ่านพรหม เพราะเลยพรหมขึ้นไปมันเป็นดินแดนที่ไม่เกิด แต่คนจะไปเป็นโพธิสัตว์หรือปัจเจกภูมิ หรืออะไรก็ตามมันต้องผ่านพรหม มันจะคิดออก จิตมันเบา สร้างบารมียังไงชาตินี้อะไรประมาณนี้ เพราะนั้น เขาต้องฝึกกรรมฐานก่อนก่อนที่เขาทำอย่างอื่น ต้องฝึกจิตก่อนนะ ฐานของจิตกรรมคือการกระทำ ฐานก็คือจิต กรรมฐาน จิตมีฐานฐานแห่งความรู้
หลวงตาคะ อยากให้หลวงตาเล่าความเป็นอยู่ของโลกวิญญาณค่ะเขาอยู่กันยังไงคะ
อ๋อ เอาแบบไหนแล้วเอาพรหมเหรอพรหมก็อยู่องค์เดียว โดดโดด อยู่ด้วยจิต ส่วนใหญ่พวกที่ฝึกสมาธิ พวกที่ฝึกสมถะ พวกที่สวดมนต์ ส่วนใหญ่จะขึ้นพรหม ผู้ที่เคยทำบุญเยอะแยะเนี่ยก็เป็นเทวดา6 ชั้นนะ จาตุมเนี่ยบุญน้อยหน่อย บุญนี่ล็อกคอกแคก <laughs> พวกภูมิเทวดาอากาศเทวดารุกขเทวดาพวกนี้ และอีกพวกหนึ่งก็คือ ไม่มีวิมาน แต่เป็นเมือง ก็คือเมืองครุฑเมืองยักษ์เมืองนาค เมืองกุมพัน เป็นเมืองเป็นเมืองเป็นหมู่บ้านนั่นแหละ มีผู้ครองนครอะไรประมาณนี้ พวกนี้เสวยบุญนะ ความรู้สึกเป็นบุญ ลงมาอีกหน่อยพวกเปรตอสุรกาย เปรตอสุรกายเนี่ยมีความหิวตลอดเวลา <laughs> ถ้าเราจะสัมผัสนะ มีความหิวตลอดเวลา เพราะกรรม พวกสัมภเวสีหรือพวก ตายก่อนกำหนด อันนั้น ยังไม่ได้เสวยบุญหรือบาป เพราะตายก่อนกำหนด พวกเนี้ย
เขาก็จะติดบนโลก
สามารถจะมา ฟังเราสวดมนต์มาสวดมนต์กับเราถึงไม่ได้ แต่ก็สบาย เขามาอยู่แล้วกึ่งกึ่งกลางกลางจะว่าบุญก็ไม่ใช่จะว่าบาปก็ไม่ใช่เพราะยังไม่ได้ไปเพราะตายก่อนกำหนด และผู้ที่ อารมณ์ทุกข์ตลอดเวลาคืออบายภูมิ เราถึงแผ่ลงไปไม่ได้ เพราะเขาจะทุกข์ตลอด ดินแดนแห่งความทุกข์เพราะมันไปด้วยความรู้สึก ดินแดนแห่งความสุข ข้างบน ดินแดนซึ่งมีหลากหลายมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์มีทั้งเยอะแยะคือดินแดนของมนุษย์ มีรูปกับนาม เนี่ยที่บอกไว้ ที่บอกว่าเวลากราบพระนะ ถ้าตาเห็นรูปจิตสัมผัสนามธรรมได้เนี่ย เราก็จะเห็นคนนะไอ้คนนี้มันตัวเป็นคนนะ แต่จิตมันเป็นเปรตมั่งเป็นอสุรกายมั่ง เป็นพระอรหันต์มั่งเป็นโพธิสัตว์มั่งเป็นปัจเจกมั่งมันจะเป็นความซ้อนความรู้สึกเพราะจิตมัน ซ้อนอยู่กับเราอยู่แล้ว มีรูปมีนามไง มีกายมีใจอะเวลาเราคิดดีอะ คลื่นของความดีเข้ามามันก็สว่าง เวลาเราคิดไม่ดีอะ คลื่นของความไม่ดีก็หายไป เหลือแต่ความมืดมืดมัวมัว จิตเนี้ยจิตคนเนี้ยเวลามีทุกข์ ก็ทุกข์อะความทุกข์มาหมดเลยเวลาสุขมันก็สว่างอะ นี่คือดินแดนของมนุษย์ เกิดตายไปอารมณ์ไหนอ่ะ อารมณ์ทุกข์เหรอ <laughs> มันก็ไปที่ทุกข์อ่ะ อารมณ์ <laughs> คิดถึงสัตว์ก็ไปเกิดเป็นสัตว์เนี่ยมนุษย์เนี่ย ถ้าไม่ฝึกแน่ ยากนะฮะ อยากให้เข้าใจไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าเข้าใจแล้วจะไม่ขี้เกียจไง ขี้เกียจจริงๆอะนอนสวดกันแล้วกัน สวดแล้วให้หลับไป มันปกติก็นอนทุกวันอยู่แล้วนะ <laughs> หรือฟังบทสวดก็ได้ อย่างนี้ที่วัดเขามี ลำโพงบทสวดนะ เขามีขายฮะ ที่วัดโน่นนะที่เท่ามึงนะ <laughs> อ้าวมีอะไรถาม
หลวงตาคะแล้วในโลกวิญญาณค่ะเขาจะมีการคุยด้วยกันไหมคะ
เขาก็คุยกันนี่แหละ
คุยกันเหมือนมนุษย์เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครูวิญญาณมันไปจากความรู้สึกมันไปจากมนุษย์ โลกวิญญาณเขาคุยกันนะมันไม่มีธาตุ มันใช้โทรจิตคือความรู้สึกเข้าใจไหม เหมือนเราคุยหลวงปู่เนี่ยสมัยที่เขาฝึกกันใหม่ๆนะ คุยกับหลวงพ่อคุยกับลูกท่านนะ คือมองภาพ ท่านบ่อยๆเนี่ยกราบท่านมองท่านพอภาพท่านเคลื่อนไหวเนี่ยก็โอเคคุยได้แล้ว เวลาคุยกับมองภาพท่านปั๊บ หลวงปู่ผัวหนูไปไหนวันเนี้ยมันไม่ยอมกลับมันดึกแล้วเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกต่อว่าเองดูเดี๋ยวมันจะเมามา ก็ลองดูเลยสักพักมันเมามาจริงไหมจริง มันไม่อุปทานนะเพราะว่ามันเป็นอนาคตไง อนาคต5 นาที10 นาทีข้างหน้าเนี่ย พอถามไปด้วยเรื่อยๆเนี่ย มันจะใหม่ๆไม่จริงมั่งไม่จริงมั่งอะแต่จะหยุด เพราะมันยังไม่ชิน ถ้าเราถามบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันจะชิน <laughs> ถ้าวันไหนถามไม่รู้เรื่องแสดงว่าจิตเป๋แล้ว จิตไปทางโลกมากเล่น TikTok มากเล่น YouTube มากอะไรประมาณเนี้ยแล้วคุยกันมากอะไรวะเนี่ย เพราะนั้น พอจะไปทางโลกมากเนี่ยพวกนี้เขาจะมาจับหลวงปู่เลยจับหลวงพ่อเลย เขาจะจับเรื่อยๆ พวกนี้จะไม่ไปไหน จะติดท่านอะ ชีวิตอยู่กับท่านเลยอะ <laughs> เพราะนั้นในโลกวิญญาณมันก็เลยไม่ มันไม่มีธาตุไม่ได้คุยกัน มันใช้จิตต่อจิตคือโทรจิต เป็นการนึก เพราะนั้นเวลาคุยกับผีนะ คนที่สวดมนต์นานๆนะเนี่ย ทดลองดูได้เนี่ยวิญญาณแถวนี้มาสวดกับเราทุกวันหรือเปล่า นะนึกเอาจะไปบอกใคร อย่าไปบอกเขามันไม่เป็นเนี่ยไม่เป็นจริงอย่างนั้นเดี๋ยว <laughs> นึกเลยว่าเนี่ย ทำมันนี้ให้หน่อยดิเนี่ย ไปสั่งยายข้างบ้านเขาเนี่ย สั่งอะไรก็ได้ที่คนรู้จักเราเนี่ยให้เขาไปสั่ง ซื้อส้มตำมาได้ซื้อกาแฟอะไรก็ได้ประมาณเนี้ย มันได้ตามที่เราคิดใช่ เราสั่งผีได้แล้วฮะวิญญาณแถวบ้านเราได้แล้วเพราะเขาได้บุญกับเราทุกวันเนี่ย ไม่ใช่สวดมนต์แล้วมีประโยชน์อะไรไม่ได้ทดสอบไม่ทดลองอะไรเนี่ยโอ้ยขี้เกียจแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวก็ไปเล่น TikTok แล้วเล่น YouTube แล้ว ไม่ได้พิสูจน์อะไรไง มันก็ไม่เพลินนะใช่ไหม ไม่เพลินแล้วมันก็เริ่มเบื่อแล้ว บางคนอธิษฐาน ขออธิษฐานถูกลอตเตอรี่ทุกงวด อ้าวก็ถูกแล้วไม่ถูกไทยขอให้ถูกลาวหรือเวียดนามอะไรประมาณเนี้ย ไปนอกต่างประเทศเลย เอาจริง เอามีอะไรถาม
หลวงตาคะ ได้ทำสงสัยค่ะว่าแล้วคนที่ติดโทรศัพท์ติดโซเชียลค่ะเวลาตายไปแล้วเขาจะทำยังไงคะ
อารมณ์สุดท้ายที่เขาไปนั่นแหละ เขาตายเพราะเขาควบคุมธาตุทั้งสี่ไม่ได้ จิตเขาควบคุมไม่ได้เพราะมันเป็นโรคเป็นผีเป็น ของมีพิษ ใช่ไหมแก่ชรา โดนของแข็งของมีคม มันบังคับไม่ได้มันจะเป็นต้องออก ธาตุมันบีบให้ออกคนควบคุมไม่ได้เนี่ย สมัยที่ฝึกไปฝึกโรงพยาบาลนะ คืออุบัติเหตุอะ ลากมาแล้วบางทีมันออกก่อนแล้วฮะ ไปถึงหมอบอกทนพิษบาดแผลไม่ได้ต้องออก มันออกไปด้วยความทุกข์อะคิดดูดิ แล้วมันเป็นสัมภเวสีทุกข์อะมันก็อารมณ์ของความทุกข์ตลอด มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ มันจะเข้าไปเปลี่ยนเนี่ย มันก็ต้องถอยออก เพราะมันควบคุมไม่ได้ไงนี่คือการตาย การตายเนี่ย มันจะยากกว่าการเกิด มันทรมานกว่าการเกิดถ้าไม่ฝึก แต่เกิดเนี่ย เรามนุษย์วิญญาณพรหมอะไรพวกเนี้ยพอจะเกิดก็เกิดเข้าท้องไปเลยระหว่างบิดามารดา กำลังพอดีนั่นแหละมันก็ซ้อนเข้าไปเลย นั่นนะเกิดง่าย เวลาตายเนี่ยยาก ถ้าไม่ฝึกนะ ถ้าฝึกไปนานๆนะจนแก่นะ แก่ชรานะ <laughs> มันบีบเราเนี่ย เราจะให้มันบีบไม่เอา เวลามันบีบเราเนี่ย มันรู้แล้วเนี่ยพอเราควบคุมแล้วมันหมดเลยนะจิตเราควบคุมตั้งแต่หัวยันเท้าอ่ะ ออกไปก่อนแล้วอ่ะ มันจะมีความรู้สึกควบคุมไม่ได้จำเป็นต้องออก ไม่เทวดาหรือพรหม หรือไหนก็ได้กำหนดไปได้เลยกำหนดเกิดเลยก็ได้ นี่คือประโยชน์ในการฝึกนะ
หลวงตาคะญาติธรรมมีคำถามค่ะว่าอยากทราบว่าเวลาที่เราสวดมนต์ค่ะแล้วเรารู้สึกถึงหยุดนิ่งกับสิ่งรอบๆตัวเราไม่มีความรู้สึกอะไรเลยค่ะสภาวะสิ้นไร้ความรู้สึกทุกอย่างหยุดนิ่งไม่โกรธไม่สนใจอะไรเลยค่ะแบบนี้เข้าถึงอารมณ์พรหมหรือเปล่าคะ
ใช่อารมณ์พักอารมณ์พรหม อารมณ์เหนือเหตุเหนือผล ถ้าบันทึกบ่อยๆนะ เวลาไปไหนเนี่ย มันจะมีปัญหาเนี่ยมันจะเข้าไปก่อนแล้ว มันจะเข้าไปพักตรงนั้น เพราะเราสวดประจำ เราฝึกประจำ แล้วจำอารมณ์นั้นด้วยได้ด้วยละเพราะมันบันทึกบ่อยๆจำบ่อยๆเหมือนคนมีนิมิตบ่อยๆอ่ะ สังเกตนะมันคนมีนิมิตบ่อยๆเนี่ยอย่าไปเล่นโลกนะถ้าเกิดนิมิตแล้วอย่าไปเล่นทั้งโลกมาก อย่าไปเล่นโทรศัพท์มากอย่าไปคุยกันมาก มันจะนิมิตมันจะเกิดเรื่อยๆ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 เลยนานเข้านานเข้าถามว่าจำคลื่นตรงนั้นได้ไหม ได้ เพราะมันเกิดความเคยชิน มันเกิดความเคยเวลานะก็เข้าไปเลยฟับ เข้าโลกวิญญาณไปเลย ไปดูพวกที่มันสวดมนต์กันเขา <laughs> เอาจริงในเรื่องจริงนะเนี่ย
หลวงตาคะญาติธรรมสงสัยค่ะว่าคู่รักค่ะของเรามีจริงไหมคะเวลาเจอคนแปลกหน้าทำไมรู้สึกลืมคู่รักและรักคนแปลกหน้าแทนคะ
อ้าว คนแปลกหน้าไม่ใช่แปลก มันแปลกชาตินี้แต่ชาติที่แล้วมันไม่แปลก ชาติที่แล้วนะมันเป็นผัวเราเป็น คู่รักเราทางนั้นเราจะไปติดมันทำไมล่ะ อดีตมันปัจจุบันมันดึงอดีตเข้าใจไหม แต่เราจะ ผิดศีลหรือไม่ผิดศีลอยู่ที่เรา เราจะไปกับเขาเป็นพักเป็นพัก มันก็ผิดอะใช่ไหมล่ะทุกวันนี้มีเยอะฮะ เอาจริง ลองสังเกตดูว่า ชาติหนึ่งอะคนหนึ่งเรา บางคนชาติหนึ่งมีตั้งหลายคนนะ ใช่ไหมมีเราทิ้งมีเราทิ้งอะ 3-4 คนนั่นแหละ มันก็คือเป็นผัวเราเป็นเมียเราทั้งนั้นแหละในอดีตกี่คนไม่รู้เลย พอเห็นกันในอนาคตถามว่ามันไม่มีความรู้สึกเป็นไปไม่ได้หรอก แต่มันจะยับยั้งใจได้หรือเปล่าแค่นั้น ใช่ไหมทั้งคู่แหละ มันปะกันก็ไปเลยแหละ ใช่ไหมล่ะ
หลวงตาคะญาติธรรมถามว่าหนูจะมีโอกาสหมดหนี้ไหมคะ
โอ้เรื่องนี้มันจะไปสนใจเลยสวดไปเถอะ หลวงปู่หนูหมดนี่นะจะสวดหนัก ถ้ายิ่งหมดเราหนูก็จะบวชเลยอะไรประมาณนี้ ตั้งสัจจะดิ สัจจะอธิษฐานนะสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่น จริงจังเลยมั่นคงเลย มีหลายคนที่อธิษฐานอย่างเงี้ย รอจะบวชอีกหลายคนเลย